Life purpose หรือจุดมุ่งหมายแห่งชีวิตหรือจิตวิญญาณของคุณคืออะไรนะ แม่หมอขอไม่ล่วงเกินแต่เป็นการ guideline สิ่งที่คุณฟังแล้วมันเออมันตรงมันอิน หรือมันสบายใจคุณก็ฟัง แต่อะไรที่รู้สึกไม่ตรงไม่อินไม่ใช่คุณปล่อยผ่านเลย เรื่องแบบนี้คุณจะรู้ได้เฉพาะตัวเองแม่หมอแค่มา guideline อืมเพื่อแบบเหมือนเป็นเพื่อนคุยหรือเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ Life purpose มันคือจุดหมายในการใช้ชีวิตของคุณนะ เท่าที่ไพ่จะบอกได้ ใบที่หนึ่ง หกดาบ ใบที่สอง Chariot ใบที่สาม High Priestess คุณพระ อืม เป็นคนที่เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณจริงๆนะ Life purpose ของคุณคืออะไร แม่หมอเห็น Chariot กับ High Priestess มันเป็นหยินหยางอะ เหมือนกับคุณมาเพื่อหลายๆพลังงานเลยนะคะ จะได้มาเจอคู่ twin นะ หรือจะได้มาเจอจิตวิญญาณที่เป็นฝาแฝดกันที่จะมาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มาเข้าใจชีวิตแบบละเอียดลึกซึ้งอะ อืม หลายๆคนมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ สิ่งที่เห็นที่สุดก็คือแม่หมออยากให้คุณเห็น Chariot Chariot มีสฟิงซ์สีขาวกับสีดำ เอ่อ High Priestess High Priestess ก็มีขาวกับมีดำเหมือนกัน เหมือนมาเจอความจริงของชีวิตอะ คือคุณไม่ได้มาเพราะแบบว่าฉันจะโดดเด่นเป็นผู้แบบเป็นคนตื่นรู้ เป็นคนที่ปล่อยวางความทุกข์แล้วแบบไปเลย หรือคุณไม่ใช่เป็นคนจ่อมจมเลวร้าย ไม่ใช่ คุณอยู่ตรงกลางอะค่ะ แม่หมอเห็นความตรงกลางของคุณอะ คุณเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ อึดอดทนพยายาม ไหลลื่นตามสถานการณ์ แล้วก็ชิลกับชีวิตมากๆ ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณมันจะเป็นเหมือนกับว่า ถ้ามีเป้าหมายอะไร คุณจะอยู่กับปัจจุบันได้ดี ไม่ได้ซีเรียสว่าฉันจะต้องเกิดมาเพื่ออะไร อืม ไม่ได้หาว่าฉันต้องทำงานอะไรได้ดี ฉันต้องเกิดมาเพื่ออะไร อะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณรู้สึกมันมันไม่บังเอิญ อย่างเช่น อยู่ดีๆ คุณมาเรียนรู้เรื่องการตื่นรู้ หลายๆคนเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วนะ เพราะ Chariot ขึ้น เมื่อสองปีที่แล้วหรือหกเดือนที่แล้วอาจจะแบบฟังเรื่องนี้บ่อยอะ เรื่องการตื่นรู้ Life purpose จิตวิญญาณ คู่ Twin Flame อะ อะไรแบบนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า แล้วมันคืออะไรอะ คุณกำลังหาคำตอบมันอยู่ หลายๆคนได้รับคำตอบแล้ว คำตอบนั้นอยู่ในตัวคุณ เพราะว่า High Priestess ขึ้นบอกเลยว่าเป็นคนที่เซนส์ดีมากๆ แล้วเป็นคนที่แบบข้างในของคุณอะมีองค์ความรู้ในตัวเองเยอะมากๆ เป็นองค์ความรู้ที่ไม่ได้เรียนมาด้วย เป็นองค์ความรู้ที่สะสมมา เป็นองค์ความรู้ที่ผ่านกระบวนการ ผ่านประสบการณ์ ผ่านการเอาชนะ ผ่านแบบอุปสรรคปัญหามาเยอะมากถึงได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้น Life purpose จริงๆ แม่หมอรู้สึกบางคนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะ เป็นคนที่มาเป็นครูบาอาจารย์ส่งเสริมสนับสนุนผู้อื่น บางคน Life purpose เนี่ยคือมาตั้งเป้าด้วยตัวเอง แต่ Chariot กับ High Priestess อะ มันจะเหมือนจะไม่ได้มาอยู่คนเดียวอะค่ะ ถ้าไม่ได้มาเจอกับคู่ หรือไม่ได้มาเจอ เจอกับกัลยาณมิตร หรือฝาแฝด หรือคนที่จะมาทำภารกิจร่วมกัน คุณจะได้ทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล อืม ถ้าถามแม่หมอว่างานนั้นคืออะไร ไพ่หกดาบขึ้น งานนั้นคือการที่ไม่ยึดติดกับอะไรเลย อืม คือต่อให้จะเป็นวัตถุข้าวของเงินทอง ความสัมพันธ์ ความสำเร็จใดๆ มันไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของคุณน่ะ เป้าหมายสูงสุดคือการมาใช้ชีวิตไป ไปตาม journey ไปตามเส้นทางของตัวเอง อะไรเกิดขึ้นก็เรียนรู้มันตลอดทาง มันอาจจะฟังดูว่า เอ้ย ทำไมมันไม่ใช่งาน มันไม่ใช่ความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องนั้นน่ะ คนที่เข้ามาชม ชมคลิปวันนี้จริงๆ คุณสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่คุณอยากจะเป็นน่ะ คุณจะเป็น healer light worker starseed หรือคุณจะเป็นคนธรรมดา คุณเป็นได้ทุกอย่าง เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณเป็นคนยืดหยุ่น และคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้ฟิกตัวเองไว้ว่าต้องเป็นใคร อืม แต่จะเป็นคนที่พัฒนาชีวิตดีขึ้นตลอด ตลอดเลย ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่หมดวาระ คุณจะไม่ คุณจะไม่พยายามเหนี่ยวรั้งนะคะ เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายหรือ life purpose ของคุณ คือคนที่เข้าใจชีวิตแบบละเอียดลึกซึ้งจริงๆ คนที่มีชีวิตอยู่กับสติปัญญาณปัจจุบันได้ดี คนที่สามารถที่จะไม่อิน ไม่อินกับเรื่องราว ไม่อินกับตรรกะ ไม่อินกับเหตุผล ไม่อินกับอะไรที่เขาเชื่อๆตามๆกันมา มีความเชื่อเฉพาะตัวเอง อ่า สิ่งที่แม่หมอสัมผัสแรงที่สุดอะ คนในกองเนี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมาจาก ขออภัยนะ ต้องพูด เป็นอาจจะเป็น Starseed คือมาจากดาวดวงอื่น เป็นคนที่ไม่ได้แบบสะสมองค์ความรู้ดั้งเดิมเยอะ แต่เป็นคนมาเพื่อพัฒนา รีโนเวท เปลี่ยนแปลง ปฏิวัติ ปฏิรูป อืม คำว่าปฏิวัติ ปฏิรูป ไม่ใช่พูดถึงเรื่องการเมือง แต่พูดถึงว่าวิถีชีวิตความเชื่อที่มันไม่ ที่มันไม่ตอบโจทย์กับความจริง มันย้อนแย้งกับความจริงอะ คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้จะไม่อินเลยนะคะ แม่หมอขออนุญาตยกตัวอย่าง อย่างเช่นแบบว่า เอ่อ มันนึกไม่ออกจริงๆอะ เหมือนกับเขาอาจจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างกันมา แต่ว่าความเชื่อนั้นมันไม่ใช่ความเชื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะ คุณจะไม่ได้สนใจความเชื่อนั้นอะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณพูด เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อ เมื่อไหร่ที่คุณแสดงทัศนคติวิสัยทัศน์หรือความคิดอะ มันจะแตกต่างจากสิ่งเดิมๆเสมอ แต่มันจะกลายเป็นความจริงจริงๆแท้นะคะ บางทีแบบคุณอาจจะไปเกิดตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย วัฒนธรรม หรือขนบธรรมเนียมประเพณี หรือความเชื่อโบราณโบราณ เขาอาจจะฝัง ฝังความเชื่ออะไรบางอย่างมา หรือฝังความกลัวอะไรบางอย่างมา ฝังความวิตกกังวล เพื่อทำให้คนต้องแบบเก็บเนื้อเก็บตัว ทำให้คนไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ แต่คุณจะไม่ใช่ประเภทนั้นน่ะ คุณจะเป็นประเภทที่ต่อให้จะเกิดมาในวงตระกูล หรือเชื้อชาติแบบนั้น หรืออยู่ในสังคมที่ถูก ถูกทำให้เชื่อว่าความกลัวมันนำอะ แต่คุณจะขอใช้คำว่าผ่าเหลาอะ ผ่าเหลาผ่ากอ ก็คือ เออ เรามีความเชื่อเฉพาะของเรา เรารู้ว่าความจริงบนโลกใบนี้ไม่ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างนั้น คุณรู้ว่าคุณเป็นคนสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง คุณรู้ว่าคนที่จะสำเร็จไม่ใช่คนที่ขอ แต่เป็นคนที่ลงมือทำ คนที่เชื่อในเซนส์ตัวเอง คนที่มีสติปัญญา คุณจะทำคุณงามความดีอะไร คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ตักบาตรทำบุญ หรือพิธีกรรมมากค่ะ แต่เป็นคนที่เรียนรู้ตัวเองอะค่ะ อืม พูดสั้นๆก็คือถ้าคุณเข้าใจที่แม่หมอสื่อ แสดงว่าคุณเป็นประเภทนี้ ก็คือ Star Seed เนี่ยมักจะมาเพื่อปฏิวัติองค์ความรู้เดิมๆ เพื่อผลักดันให้เกิดองค์ความรู้ใหม่แห่งการตื่นรู้ แห่งการเปลี่ยนแปลงสู่ขั้นสุด เปลี่ยนแปลงทั้งพลังงาน เปลี่ยนแปลงทั้งนวัตกรรม เปลี่ยนแปลงทั้งเทคโนโลยี หรือบางทีเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลแล้วเซนส์แรง ก็ทุกการกระทำของคุณน่ะ ทุกการเชื่อ ทุกการตัดสินใจ ทุกโมเมนต์ที่แบบใช้ชีวิตไปอะ มันมักจะกลายเป็นอิทธิพลต่อคนอื่น แต่โดยไม่รู้ตัว อืม หรือจะแตกต่างกับคนอื่นไปเลย ใช้ชีวิตแตกต่างกับคนอื่น มีความเชื่อแตกต่างกับคนอื่น แต่ไม่ใช่คนที่โพธนา หรือต้องเป็นคนที่โปรโมทว่าฉันเป็นใคร แต่คุณจะมีความเชื่อลึกๆของคุณ เฉพาะของคุณที่เป็นความเชื่อที่ถูกต้อง เป็นความเชื่อที่เหมาะสม และเป็นความเชื่อที่มันยืดหยุ่นตามกาลและเวลา อืม เพราะฉะนั้นหลายๆคนมาเพื่อ renovate มาเพื่อปฏิวัติ มาเพื่อปฏิรูป ไม่ใช่แค่ปฏิวัติปฏิรูปเกี่ยวกับสังคม แต่มาปฏิวัติปฏิรูปพลังงาน ปฏิวัติปฏิรูปองค์ความรู้ญาณปัญญาและเซนส์ บางคนมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ บางคนมาเป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นคนไกด์ไลน์ คนที่จะตื่นรู้ เป็นคนที่ผลักดันพลังงานบวกนะคะ ทีนี้แม่หมอจะขออนุญาตพลังงานหนึ่งใบให้สำหรับคนที่คิดว่าพลังงานคุณตรงกับตรงนี้นะ ชัดเจนไหมคะ Light คุณมาเป็นแสงสว่าง Star Seed แน่นอน คุณเป็น Light Worker เป็น Star Seed คุณมานำแสงสว่างให้กับผู้คน คำว่านำแสงสว่างแปลว่า เมื่อไหร่ที่คุณคนทุกข์ เมื่อไหร่ที่คนยึดติด ยึดมั่นถือมั่นเบียดเบียน เมื่อไหร่ที่คนแบบอยู่ในวิบากต่างๆ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเพื่อแสงสว่าง เป็นแรงบันดาลใจ เป็นนักปฏิวัติ เป็นคนที่ทำให้กฎระเบียบกติกาหรือความกลัวในใจคนมันหายไป แม่หมอจะขยี้นิดนึงนะ ประมาณว่าถ้าเราถูกสอนมาว่าถ้าเราไม่ตั้งใจทำอะไรบางอย่างเราจะไม่สำเร็จ แต่คนกองนี้อาจจะไม่ได้เชื่อแบบนั้น คนกองนี้เชื่อว่าถ้าตั้งใจทำในเส้นทางที่มันถูกต้อง และไม่ ไม่เต็มไปด้วยความกลัว สามารถทำทุกอย่างสำเร็จได้หมดเลย เนี่ยค่ะ คุณมาเป็นแสงสว่าง คุณมาเป็นแรงบันดาลใจ คุณมาจุดประกายไอเดียความคิดความฝันของคนบนโลกใบนี้และตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเชื่อแม่หมอหรือเปล่า คุณลองไปดูตัวเองนะ คุณเป็นคนที่ไม่สามารถจะนิยามคำตอบได้ แต่คุณเป็นคนที่จะให้แสงสว่างและแรงบันดาลใจกับผู้คนแน่นอน